เมื่อวานนี้ดูชุดฟรีในตู้ Go Royal กันไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูชุดเสียตังค์กันบ้าง ราชินีหมาป่าทมิฬชุดอะไรครับเนี่ยของตัวผู้หญิงออกแนวแบบดิบๆเถื่อนๆดุๆนะ มีหัวหมาป่าตรงไหล่ด้วย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นผ้าคลุมข้างเดียว เฉียงออกด้านข้าง ผมรู้สึกว่างานชุดตัวละคร Free Fire เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ คือมันดูเนี้ยบขึ้นน่ะ แต่ในเรื่องของความเกลือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเสมอต้นเสมอปลายนะครับ วิธีเล่นเหมือนเดิมครับ เลือกของที่ไม่ต้องการออกสองชิ้นและทำการหมุน ครั้งแรกก็จะแค่เก้าเพชรและแพงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ผมจะไม่กดข้ามด้วยนะครับ เพราะเห็นมีน้องๆบางคนบอกว่า พี่เวลาสุ่มของอ่ะอย่าไปกดข้ามสิ กดปล่อยให้มันหมุนไปเองแล้วมันจะออกง่าย ได้เลย เดี๋ยววันนี้พี่จะไม่กดข้ามเลย พี่จะปล่อยให้มันหมุนเอง แล้วมาดูกันว่าของรางวัลใหญ่มันจะล็อกไว้ชิ้นสุดท้ายเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้ามันล็อกไว้เหมือนเดิมเนี่ยแปลว่าน้องๆที่พิมพ์แบบนี้คิดผิดนะ ส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไงก็ล็อกหมุนไม่หมุนเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวนะได้ skin จิ้งจอกเหลืออีกสามชิ้น อันนี้ผมว่าผ้าปิดปากนะ <laughs> ต่อไปน่าจะชุดแวนนะ ทายอะไรก็ถูก เห็นไหมชุดแวนย้อมสี อันนี้ไม่ได้กดข้ามเลยนะ อันนี้ปล่อยมันหมุนเองเลยนะ และครั้งสุดท้ายนี่ห้าเก้าเก้าเพชรน่าเห็นไหมล้างเหมือนเดิม ตู้สะอาดทุกรอบ ออกชิ้นสุดท้ายตลอด โดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เพชร ห้าร้อยกว่าบาท ไปละแบงค์ม่วงหนึ่งใบ ปลิวไปแล้ว นี่สวยเปล่า ราชินีหมาบ้า เหมือนพวกชุดหัวหน้าเผ่ายังไงไม่รู้ ไหนลองเรียกรถมารับสิ ฟูเร่ตีลังกาขึ้นไปนั่งบนล้อแล้วก็เชิดหน้าไปหนึ่งที แพทนี้สามารถเอากระเป๋าสะพายมาโชว์หน้าล็อบบี้ได้แล้วนะครับ วิธีตั้งค่าก็เข้าไปที่ Collection กระเป๋าสะพาย แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แสดงในล็อบบี้ แต่ว่ามันยังทำไม่ได้ทุกใบนะ เนี่ยอย่างกระเป๋าน้องต่ายก็ไม่มีปุ่มให้กดโชว์นะครับ เท่าที่ผมลองจิ้มดูอ่ะ พวกกระเป๋าสิทธิ์ขั้นสูงทำได้หลายใบเลย แต่ก็ไม่ได้ทุกซีซั่นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องลองมาจิ้มดูแล้วกัน เพราะกระเป๋าแต่ละคนนี่ก็มีไม่เท่ากันนะครับ และก็อีกเรื่องนึง มีน้องๆถามว่าพี่สอนการตั้งค่าให้ปุ่ม iWall แยกกับปุ่มระเบิดหน่อย ก็ได้เลยมาที่การควบคุมนะ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็นแบบคู่นะครับ คือของเดิมมันจะเป็นแบบเดี่ยว เราต้องปรับเป็นแบบคู่ ปุ่ม iWall มันก็จะแยกออกมาจากปุ่มระเบิดปกตินะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวนอกจากที่จะได้ดูชุดใหม่แล้วเนี่ย ผมก็จะพาไปดูปืนใหม่ด้วยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ปืนใหม่สิ มันเป็นปืนเก่าที่ จี เอ็ม เขาปรับปรุงใหม่ เออ มันคือปืน KORD นั่นเองนะครับ ตอนนี้ จี เอ็ม เขาเพิ่มอัตราลั่นเวลาเรานั่งยิงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นปืนที่น่าจะนั่งยิงรัวที่สุดในตอนนี้แล้วนะ นี่ขนาดยังไม่มี skin นะเนี่ย แล้วก็เพิ่มความแม่นกับความแรงในการเจาะ ice wall ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นสมกับที่เขาปรับแก้มาหรือเปล่า เฮ้ย ผู้สาว ไปหัวนะ เอ้า ตายเฉย เฮ้ย มายังไงล่ะพะหนุ่ม หืม จับทำหมูสับซะดีไหมเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นายเองก็เป็นได้นะ หมูบะช่อน่ะ อุ๊ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับพี่ เดี๋ยวครับพี่ พี่ก็ยิงซะแบบกะเอาตายเลยนะ ผมกำลังเก็บของอยู่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเล่นด้วย อยู่ไหนก่อนดีกว่า ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย ทิศมาจากบ้านยาว หายเฉย ไม่วิ่งมาชาร์จด้วยนะ เฮ้ย เจอพ่อหนุ่ม แต่ว่าความมีเสียง นี่ไงเล่า นัดเดียวล่วงเฉย หนีใครมาล่ะเพื่อน เหมือนเลือดจะไม่เต็ม เดี๋ยวไปดูพ่อหนุ่มตัวเมื่อกี้ก่อน วิ่งไปทางนี้ แอบไปชุบเพื่อนหรือเปล่าเราอะ จ๊ะเอ๋ เอ้า ไปไหนอะ เอาโดนใครยิงอะ เอาซ้ำดิครับ รออะไรอะ <laughs> ไอ้ใครชุบ แสงโผล่ อันแน่แอบเนียนมาชุบเพื่อนเหรอ นายต้องเจอวิชา นั่งยิง รัวจัด รัวจริงนะคุณผู้ชมนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ นี่ขนาดไม่มี skin นะ ไม่มี skin ยังรัวขนาดนี้ ถ้าอนาคตมีลั่นสองมาปืนเนี้ย ผมว่า เอ็ม หกสิบ ไม่ได้กินแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดยิงแบบนั่งอ่ะ เอ็ม หกสิบ มันยังได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่ามี skin ลั่นสอง แต่ถ้ามี skin ลั่นสองทั้งสองปืนเนี่ย ยังไงปืนนี้ก็ได้เปรียบ รัวสุดๆ แถมลูกกระจายอีกต่างหาก ใช้ชาร์จยิงระยะใกล้กับกลางได้ อุ๊ย มินิอูซี่ ปืนใหม่นะครับ มาพร้อม patch นี้ เดี๋ยวว่าจะรีวิวอยู่ ไม่รู้ว่าอยากดูกันหรือเปล่า ถ้าอยากดูก็ขอสัก สองหมื่น ไลค์ สองหมื่น ไลค์ เดี๋ยวจะรีวิวมินิอูซี่ แต่คงจะไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นะ โหมดใหญ่ไม่ไหว มันเป็นปืนที่แบบปืนกันตายอ่ะ ยิงป้องกันตัวเองอ่ะ แต่จะเอาไปยิงสู้กับคนทั้ง map นี้บอกตรงๆไม่ไหว ยิงคนหนึ่งนี่ต้องมีสองแม็ก เฮ้ย จังหวะนี้ อุ๊ย เดี๋ยวใครชุบชีวิต แอบเนี้ยเหรอ ไปฟาร์มของแป๊บเดียวชุบเสร็จหรือยังน่ะ ผู้ใดเคาะมา จังหวะนี้ สับยิงเจ็บนะเจ็บนะแปะหัวนั่นน่ะ ทำเป็นเล่นไปดอกละห้าสิบ เฮ้ย จังหวะนี้ อยากลองโหมดนั่งยิงใช่ไหมแม่วิ่งเข้ามาหาปากกระบอกปืน สาแก่ใจไหมล่ะพ่อหนุ่ม กำลังหาคนทดสอบโหมดนั่งยิงพอดีไอ้นี่ก็วิ่งเข้ามาหาซะงั้น <laughs> เฮ้ย จังหวะนี้ล้มไปอีกรอบ ซ้ำครับ ซ้ำโดยด่วน น่าจะวิ่งไปหาเพื่อนแน่ๆ วินู่น เห็นแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โห โคตรเบา ดอกละสี่สิบห้าสิบอันนี้คือ damage เข้าหัวนะ ยิงไกลๆมันก็ยังเบาอยู่นะครับ แต่ถ้ายิงใกล้กับกลางอ่ะผมว่ากระบอกนี้เหมาะในโหมดนั่งยิงนะ แต่ถ้าเป็นระยะไกลอ่ะมันต้องยืนยิงนะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ ดึงหัวดึงหัววิ่เกือบแตก โดนเอดับเข้าไปเลือดเหลือห้าสิบ นี่ถ้าเขาใส่ชิโร่มานี่ผมตายไปแล้วนะเนี่ย ชิโร่ยิงเอดับนัดเดียวล่วงนะครับเฮ้ย ดึงหัว <laughs> หัวบิน หัวแดน มาแต่ไหนอะเราโผล่มาทีละคนสองคน ไอตัวนี้เพื่อนเพิ่งชุบเมื่อกี้หรือเปล่าแน่ๆเลย ชุบปุ๊บแล้วก็ลงมาเก็บของตรงนี้แล้วก็ตายปั๊บไปโดดใหม่อีกรอบ ไปต่อไม่รอแล้วนะวันละเจ็ดสิบเมือง วิข้างหน้ามีไอวอลด้วยของผู้ใดว่าวินุ่น นุ่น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 เห็นอะไรไหมตรงก้อนหินอุ้ยไม่ใช่คนเดียวแล้วเป็นขบวน จังหวะนี้ราชินีกระโดดลงจากสลิง สับยิง สับยิง สับยิงโอ้โห กระทะวัดไหน โอ้โห สับยิง สับยิง สับยิงว้าใครยิงกันอยู่ไม่รู้ที่รู้ๆลาดให้หมด วีรบุรุษนัดสุดท้าย สองตีบวกกันอยู่แน่ๆ จ้าเอ๋ สับยิง <laughs> ผมซอยสี่เฮ้ย อีกตัวหนึ่งมันขึ้นไปข้างบน จังหวะนี้ สับยิง สับยิงว้า นั่งยิงซ้ำศพ มันนั่งยิงรัวก็จริงนะแต่ว่าจังหวะจวนตัวผมก็ไม่กล้าใช้นะครับผมก็ควักปืนลูดออกมาใช้สบายใจกว่ากลัวนั่งยิงแล้วหัวจะแตกเอาเนี่ยแหละ อุ๊ยเจอนอน นอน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 โอ้โหวิ่งไม่รอเลยรอพี่ด้วยจะน้องสาวเดี๋ยวพี่จะนั่งยิงโชว์โอ้ย โอ้โหเหมือนจะมีองครักษ์ มีบอดี้การ์ดก็ไม่บอก นอน โอ้โห เหมือนนอนจะรู้ตัวแล้วว่าข้าศึกอยู่ตรงนี้ ยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห นอนลงไอวอลสองลูก มีองครักษ์ใช่ไหม จังหวะนี้นายจะต้องเจอวิชา นั่งยิงดึงหัว ล้มไปหนึ่ง นอนน่าจะดึงอยู่จะต้องรีบวิ่งเข้าไป นั่งยิง หมดตี้ นิสัยไม่ดีนะ รังแกนอน sorry นะ พอดีพี่มารีวิวปืน เดี๋ยวพาไปออกคลิป มาดูชุดกันก่อน และนี่ก็คือ ปืนใหม่ใหญ่ยาวสาวยังเหลียว เอ้ย ไม่ใช่ ปืนเก่าแต่ว่าอัปเกรดใหม่ ส่วนชุดนี้ก็เข้ากับหมัดม่วงมากนะครับ สีมาโทนเดียวกันเลยอ่ะ เฮ้ย ในโดรน ในโดรนมีผู้ไม่หวังดีสองคน เหมือนจะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะด้านบน ขออนุญาตยิงโดรนทิ้งก่อน ตอนนี้ทำเลเราเสียเปรียบนะ นี่มาแล้วหนึ่ง เขายิงลงมาเนี่ย ติดหัวเอาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอวิ่งขึ้นไปไม่ได้ รอก่อน เรามาทดสอบกันว่าใครจะหิวก่อนกัน ถ้าหิวเนี่ยเขาจะต้องลงมา คนมันหิวอะนะ มันจะต้องลงมาหาอะไรกิน แต่ผมไม่หิวนะ เพราะว่าผมเสียเปรียบ นะมาแล้ว มาแล้ว ซ้ายหนึ่ง เดี๋ยวรู้เลย ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง กระจายกันเล่นด้วยนะ เป็นนะเราอ่ะ ไอหมอนี่น่าจะวางแผนกันมาอย่างดี ไอ้ ยืนมองอะไรอะฮะ เล็งค้างเลยนะ เล็งค้างเลยนะ หัวแตก เป็นไงล่ะบททดสอบความหิว โอ้ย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  เหมือนจะแค้นนะทางด้านขวา บททดสอบความหิว เต็มกระเพาะไปสิเจ้าไอ อิ่มไหมล่ะ โอ้ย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  มียอดน้อยหน่ามาด้วย น้อยหน่าหรือมังคุดละมุดแตงโม เฮ้ย ราชาโป มาไงเนี่ย นายเองก็เป็นได้นะ ราชาโปน่ะ อุ้ยติดหัวนะ รออะไรอะ รออะไร อุ้ย ราชาโป รออะไรอ่ะ หิวหรอ ยังไม่หมดนะ สี่คนเลยนี่หว่า ซ้ายก็มา ขวาก็มี จังหวะนี้ เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ ซ้ายเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้ มันดักอยู่ ถ้าขวาผมลงไปเนี่ยหัวจะแตกหรือเปล่า ผมต้องเสี่ยงไปขวาแล้วแหละ ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อเนี่ย วงกินแน่ๆ แต่ตอนนี้ผมสงสัยว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันตี้เดียวกันหรือเปล่า เพราะถ้าตี้เดียวกันเขาน่าจะโถมมากกว่านี้นะ ถ้าเกิดคนละตี้นี่ก็เยี่ยมเลย ผมจะได้อาศัยจังหวะชุลมุน ไปไหนละ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่ไง ราชาโป้ล้มไปอีกรอบ อุ๊ยขวามา ผมว่าน่าจะคนละตี้แล้วแหละ เพราะไอ้ตัวขวาไม่โถม อุ้ย ล่างมาไงอะ จังหวะนี้ นางยิงร้อยเมตร มาหลายทางเกินเอาไงดีครับเข้าวงก่อนได้ไหม เฮ้ยเสียง ราชาลิงเรียบร้อย เฮ้ย มายังไง ไอ้หมอนี่มาประชิดตัวตั้งแต่เมื่อไหร่จังหวะนี้นายจะต้องเจอ นั่งยิงนั่งยิง เอาเด้
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah,
ช็อตวัดใจอ่ะ ปืนใหญ่ยาวดวลกับคองซวงชนะเฉย <laughs> ตกใจอยู่ดีก็มาประชิดตัว พ่นสีมาเป็นอนุสรณ์ซะเลย คือถ้านั่งยิงเนี่ยผมมั่นใจในความรัวนะ แต่ที่ไม่มั่นใจก็คือ ถ้าเรานั่งปุ๊บเราจะกลายเป็นเป้านิ่งนะครับ ถ้าเขากระโดดชาร์จแล้วกระสุนเข้าหัวเราเนี่ยเราแตกแน่นอน ตรงนี้ก็ต้องไปประยุกต์ใช้เอานะ ยิงยังไงให้ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับ เฮ้ย จังหวะนี้เหมือนจะเจอ ราชาคาบุกิ อ้าว สวยเด้ไอวอล โชว์วิชาเจาะไอวอล อุ้ย แป๊บเดียวแตก เห็นป่ะ วิเดียวอะ วิเดียวไอวอลแตกโคตรแรงปรับมาใหม่ นี่ขนาดยังไม่มี skin นะ คุณผู้ชม ถ้าอนาคตมีลั่นสองเมื่อไหร่เนี่ย ปืนนี้จะเกรียนมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ